มือถือรุ่นไหนควรจะเปลี่ยนเป็น iPhone 13 ควรหรือเปล่า กระเป๋าตังค์ควรจะสั่นหรือเปล่า ต้องคิดหนักหน่อย เราแนะนำว่า สวัสดีค่ะ บอกเลยนะคะว่าช่วงนี้เรา move on เป็นวงกลมกันค่ะ ก็เลยวนกลับมาที่ iPhone 13 กันเช่นเคย วันนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์กันว่ามือถือรุ่นไหนควรจะเปลี่ยนเป็น iPhone 13 ค่ะ บอกเลยว่าแบบ อี พี นี้สนุกจึ้งปังแน่นอน ก่อนที่จะไปรับชมกันนะคะทุกคนสำหรับใครที่มีความคิดว่าเอ้ยฉันจะเปลี่ยนเป็น iPhone 13 แล้วเนี่ยบอกเลยว่าแบบเนี่ยฉันต้องโดนแล้วโดนแน่ๆโดนโดนแล้วล่ะ ทางโฟกัสนะคะ เราก็มีโปรโมชั่นสุดพิเศษเตรียมไว้ให้แล้วค่ะ โดยทุกคนสามารถจองฟิล์มกระจกไว้ล่วงหน้ากับฟิล์มรัชภูมิกับฟิล์มบงกชกับฟิล์ม Ultimate Glass ฟิล์มกระจกกันรอยที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีรับรองนะคะว่าใช้งานได้แบบหมดห่วงแน่นอน แล้วแถมเขามีประกันให้ด้วย หนึ่ง ปีเต็มค่ะทุกคน ถ้าทุกคนทำแตกทำพังนะคะ รอบแรกเนี่ยก็สามารถมาเปลี่ยนได้ภายใน หนึ่ง ปีเลยค่ะ แค่นั้นยังไม่พอนะคะ เขายังแถมฟิล์มกระจกกันรอยติดเลนส์กล้องให้ด้วยค่ะทุกคน ปกตินะคะ ตัวนี้จะ หกร้อยเก้าสิบ บาท แล้วตัวนี้ สองร้อยเก้าสิบ บาท น้องเขาจะอยู่ที่ เก้าร้อยแปดสิบ บาท แต่ถ้าสมมติว่าทุกคนสั่งจองกันในเว็บตอนนี้นะคะ ทั้งสองอย่างนี้รวมกันจะมีราคาเพียงแค่ ห้าร้อยสี่สิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ ถูกลงไปแบบครึ่งต่อครึ่งเลยค่ะทุกคน พิเศษขนาดนี้นะคะ อย่ารอช้าเลยค่ะ ที่เข้าไปสั่งซื้อกันเลยอ่ะมาเข้าเรื่องกันเลยค่ะสำหรับมือถือรุ่นแรกที่ใครกำลังใช้อยู่ตอนนี้นะคะ และมีความลังเลว่าเอ๊ะฉันจะเปลี่ยนเป็น สิบสาม ดีไหม และเราแนะนำว่าควรเปลี่ยนนะคะ นั่นก็คือ iPhone รุ่นที่ต่ำกว่า หก เอส ลงมาค่ะทุกคน เหตุผลหลักๆเลยนะคะ ก็คือหลังจากนี้ iOS รุ่นพวกเนี้ยจะไม่อัปเดตแล้วเด้อก็เล่นแง่ของนางอยู่นะนาง iPhone เออ คือบอกเลยนะคะว่า iOS สิบห้า เนี่ย iPhone จำพวกรุ่นที่ต่ำกว่า หก เอส ลงมา จะไม่สามารถอัปเดตได้ถึงตรงนั้นแล้วนะคะ ให้น้องพักผ่อนเถอะ Rest in peace ตรงนั้นไปเลยนะคะ เราคิดว่าเครื่องเนี่ยค่อนข้างที่จะช้ามากๆเลยนะคะ เพราะว่าน้องเนี่ยอยู่มาค่อนข้างที่จะนานโหเลยนะคะ ตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์อุกะอุกะอุกะขูดหินอย่างเงี้ย ดังนั้นนะคะ ถ้างบถึงถอย iPhone 13 มาเลยค่ะ ต่อมากันที่ iPhone หก เจ็ด แปด กันบ้างค่ะ หากคุณกำลังลังเลนะคะว่าจะใช้ iPhone 13 ดีไหม บอกเลยว่าจัดเลย เพราะว่าโมเดลนี้นะคะชิปเซ็ตเนี่ยจะค่อนข้างเก่าแล้วค่ะทำให้เวลาใช้งานหนักๆเนี่ยนอกจากเครื่องจะช้าแล้วเวลาเล่นเกมเครื่องยังร้อนที่สุดเลยทีเดียวนะคะ ส่วนแอปและโปรแกรมต่างๆที่ออกมานะคะ เขาออกมารองรับโมเดลใหม่ๆที่ไร้ปุ่มโฮมกันแล้วนะคะ รับรองนะคะว่าถ้าเปลี่ยนไปใช้ iPhone 13 แล้วเนี่ยจะได้รับประสบการณ์การใช้งานแบบใหม่ที่แตกต่างไปจากเดิมกันเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเร็วหรือว่าการใช้งานที่เปลี่ยนไป คุณจะไม่สามารถออกจากแอปหรือปลดล็อกด้วยปุ่มโฮมได้อีกต่อไปค่ะ มันก็จะมีความไม่ชินมือนิดนึง คือถ้าเปลี่ยนแรกๆอ่ะบอกเลยว่าแบบอาจจะมีการปรับตัวใหม่กัน แต่ว่าไปๆมาๆก็จะชินนะคะ ที่สำคัญนะคะ จอใหญ่ขึ้นเต็มตากันเลยทีเดียว ต่อมานะคะสำหรับใครที่อยากจะแปรพักแปรพวกย้ายสายจาก Android มา iOS เนี่ย ถ้าคุณกำลังใช้มือถือ flagship เรือธงตัวแรงของมือถือรุ่นอื่นอยู่เนี่ย ไม่ว่าจะเป็น Samsung Oppo Vivo แนะนำให้ไปลองเล่นเครื่องจริงกันก่อนนะคะ เพราะว่าจะมีความไม่ค่อยชินมือกันเท่าไหร่ เอาจริงๆ ถ้าพูดกันตามตรงแล้วเนี่ย พวกสเปคหรือว่าฟีเจอร์ต่างๆ ของ iPhone 13 ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย คือเขาเนี่ยมีมาให้ใช้สักพักแล้วสำหรับมือถือเรือธงรุ่นอื่นๆนะคะ แอบกระซิบนะคะว่าบางอย่างเนี่ยเขาก็ยังไม่มีมาให้นะคะ เช่นการสแกนนิ้วบนหน้าจอ หลายคนนะคะอาจจะยังไม่ชินกับการที่จะต้องเปิดหน้ามาสแกนใบหน้านะคะหรือเรื่องกล้องนะคะที่มือถือเรือธงค่ายอื่นๆเนี่ยเขาจะมีความละเอียดมากกว่าฝั่ง Apple ค่ะ ใครที่เป็นสายถ่ายภาพแบบคมกริบที่จะต้องซูมแบบชัดๆ อะไรแบบเนี้ยไม่ค่อยชินเท่าไหร่อาจจะต้องคิดหนักหน่อยนะคะ แล้วก็เรื่องของ character ของภาพแล้วก็วิดีโอก็ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันพอสมควรเลยค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ การย้ายมาทำอะไรใหม่ๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะคะ ก็ต้องลองเปลี่ยนบ้างอะไรบ้างอะเนาะ
ถั่วต้มแล้วครับ
แล้วฝั่งของ Apple นะคะ เขาจะมีข้อดีในเรื่องของ Ecosystem แล้วก็ Privacy ที่บอกเลยว่ายอดเยี่ยมกระเทียมดองดีเลิศประเสริฐศรีถ้าใครใช้ device อื่นๆอยู่แล้วนะ ไม่ว่าจะเป็น iPad Apple Watch MacBook แล้วก็กำลังว่าแบบ เอ้ย ฉันมีของครบแล้ว แต่ว่า เอ้ย ฉันยังใช้ Android อยู่เลย มันยังไม่เข้าพวกอะเนาะ จริงๆ ก็ซื้อ iPhone มาเพื่อแบบความครบเซ็ตเข้าพวกก็ได้ เพราะว่าเขานะคะมี Ecosystem ที่สามารถถ่ายโอนข้อมูลได้แบบสะดวกสบายมากขึ้นค่ะ ทุกอย่างสามารถเชื่อมถึงกันได้ง่ายมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นการ Copy ข้อมูลที่มือถือไปวางที่คอม หรือว่าการถ่ายรูปที่มือถือแล้วเอาไปแต่งที่คอม แบบว่าทุกอย่างง่ายง่ายไปหมด แต่จริงๆก็อยากจะให้ลองไปเล่นเครื่องจริงกันก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่ช็อปหรือว่าไปขโมยเพื่อนข้างๆมาเล่นก่อนก็ได้ เพราะว่านะคะการจับลักษณะของมือถือน้ำหนักตัว ยู ไอ อย่างเงี้ยจะมีความค่อนข้างที่จะแตกต่างกันจาก Android โดยสิ้นเชิง ถ้าสมมุติว่ามาลองเล่นแล้วเนี่ยไม่ถูกใจชอบ Android มากกว่า ก็ขึ้นอยู่กับความชอบส่วนตัวของแต่ละคนค่ะ ก็ลองดูก่อนนะคะ เพื่อความชัวร์ และสุดท้ายนะคะ ใครที่ใช้มือถือที่ไม่ใช่ flagship ตัวท็อปแล้วก็กำลังลังเลอยู่ว่าแบบ iPhone สิบสาม เนี่ย เอาดีไหมนะ บอกเลยนะคะว่าตัวนี้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆเลย เนื่องจาก Apple นะคะ เขาขึ้นชื่อมากๆ ในเรื่องของความเสถียรทำมือ ขึ้นชื่อมากๆเรื่องของความเสถียรและให้ประสบการณ์การใช้งานที่ยอดเยี่ยม ดังนั้นที่ใครช่วงนี้มือถือแบบเป็นหน่วงๆหรือเป็นช้าๆเนี่ยใช้แล้วไม่ทันใจ แล้วก็กำลังคิดว่าอยากจะมาย้ายมาฝั่ง Apple มาลองประสบการณ์ใหม่ๆเนี่ยบอกเลยว่าคุณไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ แต่ระวังให้ดีนะคะ มันอาจจะไม่ได้มาแค่มือถือค่ะ ใช้งานไปสักพักอาจจะมี iPad MacBook นาฬิกางอกตามขึ้นมาแน่นอนค่ะ ถ้าใจไม่แข็งพอนะคะ กระเป๋าแห้งแน่นอนค่ะ และทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ ก็เป็นข้อมูลสำหรับช่วยเพื่อนๆในการตัดสินใจค่ะ ว่าเราเนี่ยอยู่ในข้อไหน แล้วก็เหมาะหรือเปล่า ควรหรือเปล่า กระเป๋าตังค์ควรจะสั่นหรือเปล่า บัตรเครดิตที่อยู่ในมือนี่คือแบบอืมฉันอยากโดนรูด ฉันไม่ไหวแล้ว ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะช่วยเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยค่ะสำหรับคนที่ตัดสินใจได้แล้วว่าฉันจะต้องได้ฉันจะต้องโดนแน่เลย iPhone สิบสาม จะต้องเป็นของฉัน ก็อย่าลืมนี่ค่ะกดกระจกกันรอยโฟกัส Ultimate Glass ช่วยด้วยนะคะแถมฟรีเลนส์กระจกกันรอยของกล้องด้วย ก็บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆค่ะ ซื้อ หนึ่ง ได้ถึง สอง นะคะ เพียง ห้าร้อยสี่สิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ จาก เก้า ก้าร้อยแปดสิบ สำหรับคนที่กังวลนะคะว่าซื้อมาแล้วฉันจะติดได้ไหมติดได้หรือเปล่าไม่ยากอย่างที่คิดค่ะทุกคนขั้นตอนก็มีน้อยนิดเหลือเกินแต่ถ้าใครไม่เข้าใจจริงๆห้องเราก็มีวิธีการติดให้เหมือนกันค่ะ เมื่อก่อนเนี่ยเราก็ไม่เคยติดเองนะ ติดร้านตลอดแต่พอล็อกดาวน์การกระทำอะไรทำด้วยตัวเองได้ก็ทำไปเถอะค่ะถ้าเราติดได้เพื่อนๆก็ติดได้สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆคนไหนมีข้อสงสัยอยากแชร์อยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์กันมาข้างล่างได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะสำหรับเทปนี้ก็ไปก่อนแล้วนะ